สวัสดีครับ กลับมาพบกับพระคำคุ้นเคย พระคำหนึ่งข้อเพื่อการหนุนใจและเสริมสร้างชีวิตของเรา วันนี้นะครับผมก็มีพระคำหนึ่งข้อหนึ่งตอนที่จะมาหนุนใจเรามาดูกันว่าผมมีพระคำอะไรมาฝากเราครับ
ขอให้เรายังคงยึดมั่นในความหวังที่ประกาศรับไว้นั้นโดยไม่หวั่นไหว เพราะว่าพระองค์ผู้ประทานพระสัญญานั้นทรงซื่อสัตย์
พระวจนะคำของพระเจ้าในวันนี้นะครับเป็นที่หนุนใจเรามากในท่ามกลางวิกฤตการณ์สถานการณ์เช่นนี้เราเองต้องการกำลังใจและเราต้องการความหวังใจจากพระเจ้าและผู้เขียนพระธรรมตอนนี้ก็ได้หนุนใจเราว่าขอให้เรายึดมั่นในความหวังที่เราเชื่อและรับไว้นั้นโดยไม่หวั่นไหวเพราะว่าพระองค์ผู้ทรงประทานพระสัญญานั้น ทรงสัตย์ซื่อ พี่น้องครับ มันเป็นเรื่องง่ายที่เราจะยึดมั่นในพระเจ้า และเชื่อมั่นในพระองค์ในช่วงเวลาที่เราอยู่กับสถานการณ์ที่ดีเจอกับเรื่องดีๆ แต่ว่าคงเป็นเรื่องที่น่าท้าทายมากเหมือนกันหากเราอยู่ในช่วงเวลาที่ต้องเจอกับวิกฤตการณ์หลายๆอย่าง ที่เรายังคงต้องรักษาความเชื่อยังยึดมั่นในพระเจ้าคงเป็นเรื่องที่น่าท้าทายสำหรับเราทั้งหลายผู้เชื่อทุกคนแต่อย่างไรก็ตามผู้เขียนพระธรรมตอนนี้ได้หนุนใจเราว่าให้เรายังคงยึดมั่นในพระเจ้าไว้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามไม่ว่า จะมีอะไรเข้ามาในชีวิตของเราก็ตามอย่าให้เราหวั่นไหวแต่ให้เรายึดมั่นในพระเจ้าไว้เพราะว่าพระเจ้านั้นทรงมีพระสัญญาและพระองค์ทรงสัตย์ซื่อที่จะทรงกระทำตามให้สำเร็จในพระวจนะคำของพระเจ้ามีพระสัญญามากกว่า 7,000 ข้อพี่น้องครับและเมื่อพระเจ้าทรงสัญญาไว้อย่างไร พระองค์ทรงกระทำให้สำเร็จอย่างนั้น เมื่อเราอ่านในพระวจนะคำของพระเจ้าเราจะพบว่าพระเจ้าทรงสัญญาไว้อย่างไรพระองค์ก็ทรงทำให้สำเร็จตามอย่างนั้น ที่พระองค์ได้ทรงกล่าวไว้ ดังนั้นวันนี้เราทั้งหลายทุกคนที่เป็นผู้เชื่อเราสามารถที่จะยึดมั่นและเชื่อมั่นในพระเจ้าของเราได้ด้วยเช่นกันว่า เมื่อว่าเราจะเจออะไรก็ตามพระเจ้าจะยังคงอยู่กับเราพระองค์จะทรงนำเราและพระองค์จะทรงประทานสิ่งที่ดีให้กับเราพระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จตามที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้พระองค์สัญญาว่าจะอยู่กับเราพระองค์ก็จะอยู่กับเรา ถ้าพระองค์ทรงสัญญาว่าพระองค์จะประทานสิ่งที่ดีให้กับเราแน่นอนว่าพระองค์ก็จะประทานสิ่งที่ดีให้กับเราพี่น้องครับหน้าที่ของเราในช่วงเวลานี้นั่นคือการที่เราจะยังคงยึดมั่นในพระเจ้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของเราก็ตามความเชื่อของเราไม่ใช่ความเชื่อลมๆแล้งๆหรือว่าความเชื่อแบบงมงายแต่ความเชื่อของเราเป็นความเชื่ออย่างมีความหวังความหวังในพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าของเราทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ พระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จตามที่พระองค์ทรงสัญญาไว้และพระองค์ทรงสัตย์ซื่อพี่น้องครับวันนี้ขอให้พระวจนะคำของพระเจ้าตอนนี้เป็นอีกตอนหนึ่งที่จะหนุนใจเราทั้งหลายทุกๆคนในช่วงสถานการณ์ในเวลานี้ที่เราจะยังคงมีความเชื่อความหวังใจและความไว้วางใจในพระเจ้าของเรา พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อพระองค์ทรงสัญญาไว้อย่างไรพระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จขอพระเจ้าที่จะอวยพรพี่น้องทุกๆท่านครับ เชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับ ร่วมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามในช่อง YouTube และช่อง Facebook นะครับศูนย์ประกาศก้าวต่อไป หากพี่น้องท่านใดนะครับ ได้รับพระพร พี่น้องสามารถที่จะเขียนคอมเมนต์เข้ามาได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ